ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา test สวิตช์ Honeywell นะครับ ที่แปลงปลั๊กตรงรุ่นสำหรับ Nova แล้วนะครับ อันนี้คือที่แปลงแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือที่ยังไม่ได้แปลงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ จะทำการ test ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ มาดูกันว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าครับ อันนี้ก็จะมีชุด สายสีชมพูไฟ overload นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดไฟเลี้ยวนะครับ สีเขียวกาว สี ฟ้าเลี้ยวขวา สีส้มเลี้ยวซ้ายนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กนะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ปลั๊ก4 pin นะครับ อันนี้สายรีเลย์นะครับ อันนี้เป็นชุดไฟหน้านะครับ สีเขียวกาว สีขาวไฟต่ำ สีน้ำเงินไฟสูงนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง test นะครับ ทำมาไว้ test งานส่งลูกค้านะครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือนชุดไฟของรถนะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบตามสีเลยนะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ แล้วก็เสียบชุดไฟเลี้ยวนะครับ ชุดไฟเลี้ยว เนี่ยครับ เสียบตามสีได้เลยนะครับ สีเขียวกาวนะครับ สีฟ้า เลี้ยวขวา สีส้มเลี้ยวซ้ายนะครับ ต่อมา overload สีชมพูนะครับ ต่อมาชุดไฟหน้านะครับ สีเขียวกาว สีน้ำเงินไฟสูงนะครับ สีขาวไฟต่ำ ต่อมารีเลย์นะครับ รีเลย์ก็สีดำเข้าไฟบวกนะครับ เข้าที่ขั้วบวกของรีเลย์นะครับ ถ้าเสียบผิดนะครับ มันจะไม่กระพริบนะครับ แต่ไม่ช็อต เดี๋ยวเรามา test นะครับ อันนี้เราสตาร์ทรถนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทรถ ครับ ไฟมานะครับ ตอนนี้สถานะแบตอยู่ที่ 12.4 โวลต์นะครับ อันนี้ตัววัดอุณหภูมิครับ อุณหภูมิตอนนี้พอดีผมเปิดแอร์อยู่ครับ ตัวนี้เป็นตัวจับสัญญาณอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับ เปิดไฟหน้านะครับ ดึงขึ้นนะครับ นี่คือไฟหน้านะครับ อันนี้อยู่ที่สถานะของไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟสูงนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ นี่นะครับ ปิดไฟหน้ากดลงนะครับ ก็จะมีไฟกลับมาที่ overload นะครับ วิธีเช็คว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าว่า ตัวสาย overload จากสวิตช์แฮนด์นะครับ ให้ถอดตัวนี้แล้วลองเอาไป แตะดูกับหลอดไฟก็ได้ครับ แล้วก็อีกขั้วหนึ่งก็ลงกาวนะครับ มันจะมี ตอนเราสตาร์ทรถนะครับ มันจะมีไฟวิ่งอยู่นะครับ เพื่อวิ่งเข้าไปเลี้ยง overload นะครับ ตัวนี้ผมทำมา ให้ดูว่ามันเป็น ให้มองเห็นว่ามันเป็นการทำงานว่ามันมีไฟนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้แทนเป็น overload นะครับ มันจะทำงานตอนที่เราปิดไฟหน้านะครับ ของโนวามันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ พอปิดไฟหน้าแล้วมันก็จะมีไฟวิ่งกลับมานะครับ พอเราเปิดไฟมันก็ กลับไปที่ไฟหน้าเหมือนเดิมนะครับ ป้องกันกระแสไฟเกินนะครับ นี่ครับ เวลาเราปิดไฟหน้า ช่วยให้หลอดไฟไม่ขาดนะครับ หลอดไฟเกียร์ หลอดไฟ เรือนไมล์นะครับ ไม่ขาด แต่ถ้าเราฝืนใช้โดยที่ overload มันเสียหรือมันอะไรนะครับ หลอดมันจะเริ่มดำนะครับ เริ่มหมอง เริ่ม ต่อมาไม่นานก็ขาด ครับ อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้าย ต่อมานะครับ เลี้ยวขวาใช้ได้นะครับ ไฟพาหมาก นี่นะครับ ปิดไฟพาหมาก ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ปิดไฟเลี้ยว นี่ครับ ซ้าย ขวา ไฟพาหมาก ปิดไฟพาหมาก นี่นะครับ วิธีการ test และการต่อใช้งานที่ถูกต้องนะครับ ต่อมาไฟ stop ไฟสูงนะครับ นี่นะครับ stop ไฟสูง ต่อมาก็แตรนะครับ นี่นะครับ ผมกดไม่ค่อยโดน นี่ครับ แต่ใช้ได้นะครับ โอเคครับ ตัว อันนี้เป็นสตาร์ทมือนะครับ ผมไม่ได้ต่อ ถ้าลูกค้าต้องการผมก็ต่อให้ได้นะครับ ชุดนี้สั่งมาไม่มีสตาร์ทมือนะครับ โอเคครับ จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ Facebook Noi Serpico นะครับ ยังรับออเดอร์อยู่เรื่อยๆนะครับ ท่านใดสนใจ อยากได้แบบจบๆนะครับ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ